โอเค สวัสดีสวยๆก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี
วัน้นี้
เด็กหญิง
เด็กหญิงนภัสกรแก่นกา
อะไรคะ นภัสกรแก่นจันทร์ชื่อเล่นน้อง
โนเก้
ค่ะวันนี้จะมาร้องเพลงอะไรคะ
จอนเป็นผู้ก่อการ
ผู้สาวขาเลาะเลยเหรอคะเอาท่อนฮุกดีๆนะคะพร้อมหรือยังคะ เอา5 4อย่าเพิ่งนะครับ เอ้าเอ้า เฮาเป็นผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกการบ้านบ่เคยมีก็สอบสิเอาใดยังบ่ฮู้แหบ่ฮู้ วันนี้พรุ่งนี้หรือมื้อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด เพียงจอแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหงหลังนี้เราเอ้า หัวอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งอาจสิไปแย่ง น้องขอเสแตนบายซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อ
โก
แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ ว่าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาเลาะอยากเป็นผู้สาวอาย บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่
เนาะ
บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด้
กันได
ติรอได้พอแก่ได้ติดใจอายน้องไปบ่เป็นจักเป็นจั่งใดดอกใบปริญญาฮู้แต่ว่าเอามาอยากเย็นหลับตาลงฝันเห็นเพียงหน้าอายซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
เนี่ย ได้ได้ กันไหน
เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้มาเร็วๆบ่ได้เข้ามาเพื่อ
ก็ แต่ว่าข้างใครรอ แล้วแน่แน่แน่ค่ะพวกเราเคยรอ
ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อหากว่าเธอ
มัน
นั้น กันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้
เป็นไปได้ปะไปขึ้นมาพักเดียวจ้ะแกว่า ยังไง ค่ะปุกกาข้าง
เป็นผู้สาวอาย ผู้สาวขาเลาะที่สมอาย บ่ได้เข้ามาเพื่อ <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีบายสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พ่อคำบังข้าวกันสวัสดี.
<laughs> ร้องเลย